สวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้มีผมฟิฟซี่เราคุณดูกันเดิมแล้วใช่เกมที่มีชื่อว่า Money Train 4 เราข้าม 3 มาก่อน เรามาเล่น 4 กันเลย แต่ 1 กับ 2 ผมไม่เล่นอยู่แล้วนะ ผมเบื่อมันนะ มันก็เดิมๆเลยคุณผู้ชม แต่พวกนี้มันก็จะมีฟีเจอร์แบบ เพิ่มมามากขึ้นนั่นเองนะครับ ชื่อมันก็บอกอยู่นะ แต่ไม่มีรูปห่วยแตกยังวะ ไม่มีรูปวะ รูปฟีเจอร์ไม่มีบอกเฉยครับ มีแต่ตัวจ่ายอะ หวังว่าจะซื้อได้แพงหน่อยนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแพงแค่ไหน 120,000อ่ะ ก็เล่นเท่าที่เล่นได้ ไปฮะ เปิด เทอร์โบไปเลย collector แต่ผมชอบ 3 มากกว่านะ แต่ไม่ได้ว่ามันแตกดีกว่า คือหมายความว่ามันดูภาพสวยกว่า แต่เดี๋ยวเราไป 3 อยู่แล้วนะครับ ไป 3 อยู่แล้ว เล่นอันนี้ก่อน เล่น 4 ก่อน เป็นเกมที่แตกยากอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันไหนๆ อันนี้พูดตรงๆนะครับ ทำใจเผื่อไว้ก่อนเลยถ้าจะเล่น แต่ถ้าได้ ก็อาจจะได้เยอะ นี่ผมไม่รู้นะครับ นะครับ การันตีที่เราได้ Persistent ก็คือเนี่ย การันตีได้ตัวทองมาเลย 1 ตัว ส่วนตัวอื่นก็ เป็นตัวธรรมดาบ้าง แล้วก็ต้องปลดไปให้ได้บ้างเห็นไหมตัวนี้ค้างอยู่ตรงนี้ ต้องเต็มแนวตั้งเปล่าวะ เฮ้ย แหม เก่งจริงๆ เก่งมาล่อนะครับ คุณเพิ่มทีละ12 แล้ว ตัดจบเลยหรือ ขอเปิดเทอร์โบเลยดิ ใจเย็นดีกว่า ตัดจบเลยเนี่ยครับผม นี่แหละครับผม คือเสน่ห์ของ เชี่ยอะไร เกมเป็นอะไร เดี๋ยวนะคุณผู้ชม เอ้า เอ้า เมื่อกี้ซื้อไม่ได้นะครับ งงเลย อ่ะ โอเค ก็ว่าอยู่ <coughs> collector เหมือนเดิม ไม่รู้ว่ามีโอกาสได้อันอื่นหรือเปล่า แต่แม่งได้แต่อันเนี้ย มึงบ้าเปล่าวะ แต่นี้ไม่ใช่สีทองนะครับ ก็ดี ก็เก็บ17ก่อน ขอแค่มึงมาช่วยกัน จริงๆ แต่เราโชคดีได้ฟีเจอร์ทองอีกสักอันหนึ่งอะไรก็ตามนะครับ มันก็จะใช้งานให้เราทุกรอบที่สปิน อุ้ยคูณหลักร้อย มันจะดีนะ แต่ว่า มันจะตัดจบแล้วหรือเปล่า แน่เลย ว่าละ ขาดทุนเยอะนะ คุณผู้ชมขาดทุนเยอะนะฮะ มันกลัวเราแตกจัดเลยว่ะ มาที่3ครับ สัก5ไม้แล้วกัน เดี๋ยวอีก EP หนึ่งจะไป3 ถ้าเป็น Money Train 3 จะซื้อได้ อุ๊ย ปืนพกคู่ครับ <coughs> เรียกว่า Player ก็คือ ยิงคูณ เพิ่มไปทีละ4 ดีนะ ก็ถือว่าดีแหละ แต่ว่า ก็ยังไงก็ต้องการ feature อื่นๆช่วยอยู่ดีครับ แต่มันจะดีมากถ้าเราได้ใส่ลักจ่ายธรรมดาพวกนี้เยอะๆ เพราะมันคูณเพิ่มทีละ4ถ้ามี10ก็เพิ่มทีละ40ประมาณนั้น คูณต้องได้600ถึงจะเท่าทุน ประมาณนะครับ เกือบ600โอ้โหพูด <laughs> ไม่ใช่แล้วว่ะคนดู มันตัดจบแบบนี้ผมว่ามัน ขอลองเทอร์โบไวๆหน่อย ถ้าจบไวเกิน น่าเกลียดอะไหนดูดิ ลองดู อ่ะฮะ อันนี้คือดี Collector Player แต่ว่ามันไม่ใช่ทองอะ มันไม่ใช่ทองอย่างนี้ มันได้ทั้งคูณ เพิ่มทีละ10เลย แต่ก็นั่นแหละครับ จบแล้วเฮ้ยแต่นี่สีทองนี่หว่า ใช่ปะ ชาร์ปชิปเอ้ยฮะ ใช่ป่าวะ ใช่ป่าวะ ใช่ครับ มันจะสุ่มเป็น feature ให้เรานะ Sharp Shipper หรือว่า เฮ้ย นานๆทีจะได้ดีๆอย่างนี้ นรกละมึง นี่ครับ สุ่มจริงๆ sniper ยิงตรงนี้ไป ยิงให้ถูก เอาละอันนี้ก็ โอเค ถ้ายิงตรงนี้คือเพิ่ม โหดเลยนะครับ แต่ไม่ยิงเลยดิยิงไปรอบนึงกำไรครับตอนนี้ แต่ขอ respin ก่อน ขอ respin ก่อน ว่าแล้วพอได้อะไรดีๆ แม่งก็ตัดจบ ดื้อๆนะครับ อะไรเอ่ย อุ้ย collector โอเค ก็ดูด700มาเก็บด้วย เฮ้ย โอ้ ถ้าได้อีกหนึ่ง respin นี่มันแน่คุณผู้ชม เนี่ยครับ เราต้องได้อีก feature หนึ่งจริงๆกำไร อยู่ทำไมล่ะครับผมกำไรไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็ได้มาประมาณ100,000ครับ เฮ้ย กำไรแบบงงๆครับ มันจัดว่ะ ถ้าได้นะครับ ถ้าได้จริงๆ นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวไปกัน Money Train 3ซื้อมาได้200,000เจอกันใน EP ต่อไปติดตามชมกดติดตามกด repost ไว้ สวัสดีครับ